สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เมย์ก็จะมารีวิวครีมเซตครีม 1 เซตนะคะ แต่ว่า วันนี้เมย์ขออนุญาต รีวิวแค่บางชนิดเท่านั้นนะคะ ที่จะเอามารีวิวในวันนี้ นี่เลย t miracle นี่ค่ะ t miracle T miracle Shop ไหน เพื่อนๆหาซื้อได้นะคะ นี่ไงมีชื่อ Facebook อยู่ ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่เลยเพื่อนๆลองหาซื้อกันได้ วันนี้เมย์ก็จะมารีวิว เริ่มตัวแรกเลย เมย์ได้ใช้เซรั่มตัวนี้ นี่ค่ะ มันเห็นไหมเอ่ย ค่ะเซรั่มตัวนี้ชื่อ multi vitamin serum นั่นเอง เซรั่มตัวนี้จะอยู่ในแพ็กเกจที่มีชื่อว่า Lady Pretty นั่นเองค่ะ Lady Pretty ตัวนี้จะเป็นเซรั่มตัวนี้นะคะจะเป็นเซรั่มที่มี ความเข้มข้นคือสกัดมาแล้ว แล้วก็ เซรั่มตัวนี้ยังจะต้านอนุมูลอิสระอีกต่างหากก็คือจะมีทั้ง วิตามิน A B3 B5 C E P และ Q นะคะ โหดูสิ มีวิตามินเยอะแยะเลย คือเมย์อยากจะบอกว่าใช้แล้วมันดีจริงๆ คือสภาพอย่างสภาพหน้าของ สาวๆที่รักการแต่งหน้า คือออกไปไหนมาไหนที่แบบในสภาพที่แบบ สบไม่ได้รักการแต่งหน้า หน้าต้องใส หน้าต้องอย่างนู้นอย่างนี้คือ นี่เลยเมย์แนะนำจริงๆ ใช้ดีมาก จำไว้จำไว้ ตอนนี้นะ แค่นั้นยังไม่พอ คุณสมบัติก็คือยังจะช่วย ลดความด่างดำทำให้หน้ากระจ่างใสมากขึ้นนะคะทำให้ ผิวเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ขวดนี้ขวดเดียวเห็นความเปลี่ยนแปลงได้เลยจริงๆ ลองใช้แล้วดีมาก ส่วนเนื้อครีมเป็นยังไง เมย์จะให้ดูเลยนี่แพ็กเกจเขาสวยนะ จริงๆ นี่เนื้อครีม ง่ายๆมากเลยเนื้อครีมเราไม่ต้องเอาคือเซรั่มบางชนิดก็คือเขาจะใส่แบบเป็นขวดใช่ไหมแล้วหรือไม่ก็แบบเราต้องมาแบบหยดแบบ eye drop อะไรแบบหยดแบบเป็น drop อย่างนี้ใช่ไหมเป็น drop แล้วเราก็ต้องมาเกลี่ยเกลี่ยอีกที นี่เลยเขามีหัวปั๊ม เมย์จะเอาให้ดูนะ กดให้ดูนะ นะเอาใกล้ๆใกล้ นี่นี่นี่เห็นเนื้อเซรั่มกันไหม นี่เลยเนื้อเซรั่ม เพื่อนๆดูเลยเนื้อเซรั่มคือ ดูสิ แล้วจะบอกว่าคำว่าเซรั่มเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเซรั่มจะไม่เหนียวไม่เหนืดจะ คือถ้าเราเกลี่ยแล้วอ่ะมันต้องซึมซาบเข้าผิวถูกไหมคะ นี่เลย แกะดู เบาๆนะเบาๆนะคะ เวลาเกลี่ยที่หน้า ดูสิคะ มันทำให้ผิวเราชุ่มชื้นนะคะ มากๆ หน้าไม่แห้งกร้าน แถมทำให้เราหน้าเราอ่อนกว่าวัยด้วย ดูสิ เห็นไหม โห เมย์ชอบนะ ชอบที่ ว่ากลิ่นเขาก็หอม แล้วก็ชอบที่ว่าเซรั่มเขาคือซึมซาบไวมาก เนี่ยแห้งแล้ว เพื่อนๆแห้งแล้ว คือแห้งแล้วจริงๆอะ แห้งแล้ว หอมมาก คือตัวนี้ใช้ดีมาก ถ้าเพื่อนๆซื้อมาใช้ก็คือ ขวดเดียวเห็นผล แล้วก็ใช้ เมย์จะใช้ก่อนแต่งหน้าคือใช้ตอนเช้า แล้วก็ก่อนนอน คือเมย์อยากเห็นผลไวนั่นเอง ตัวนี้เลยแนะนำจริงๆ โอเค เนาะ จริงๆหอม หอมมากๆ โอเค ตัวนี้นะ จบแล้ว มีอะไรถามได้ คอมเมนต์มาถามได้นะคะ โอเค